บารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวา ศีล ปา ปรมัตถปารมีสัม
ศักดิ์สิทธิ์ในรุ่นนั้นๆ และก็เพื่อประโยชน์พระพุทธศาสนาเป็นประโยชน์แห่งวัดต่างๆ ที่มีพระ ในรุ่นนั้นๆครับ หลวงพ่อจรัญนะครับท่านก็มีเมตตา สอนสั่งไว้ว่า บางคน ทำดีแต่ไม่ได้ดี เหมือนมีบุญแต่กรรมมาบัง กลับมาน้อยเนื้อต่ำใจ ท่านสาธุชนทั้งหลาย อย่าน้อยใจ ทำดีเข้าไว้ ทำดีเข้าไว้ ท่องคาถานี้ไว้นะ ไม่สู้ไม่หนี ทำดีทุกวัน ไม่สู้ไม่หนี ทำดีทุกวัน ท่องทุกวันเดี๋ยวได้ดีเอง
บารมีสัมปันโนอิติปิโส ภะคะวาศีล ปา ปรมัตถปา มีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตา เนกขัมมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตา เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี พุทธังสรณังคัจฉามิ จักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้ว
หลวงพ่อโต หลวงพ่อสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสีนะครับ หลวงพ่อโตของลูกหลานครับผม ท่านสอนไว้ว่า บ้านใดมีจิตภาวนา เมตตาเหล่าสรรพสัตว์ที่ได้อาศัย ย่อมเกิดความร่มเย็นเป็นสุข จะมีเทวดามาอยู่ป้องกันภัย ให้ร่มเย็นเป็นสุข ไม่เร่าร้อนจิตใจ ถึงแม้บ้านนั้นจะมุงหลังคาด้วยแฝกก็ตาม ก็จะมีความสุข หามีความเดือดร้อนไม่
Ānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge sotthi te hotu sabbadā.